นอกจากไม่มีคนชอบแล้วก็ยังไปมันอีกรับจ้างเอาหมาไปทิ้งอะตัว100 200ใครสอบไปโยนวัดเมื่อวานมีหมาโดนฟันมาอยู่เวอะ
เออ
ฟันแบบเนี่ยพี่หลังนี่คือเวอะออกมาเลยอะเห็นกระดูกเลยเวอะมันบอกว่าถ้ามันเลือกเกิดได้อะมันไม่อยากเกิดมาเป็นแบบนี้หรอกบอชีวิตเลือกเกิดไม่ได้อะชีวิตหมาแม่งก็มีอยู่แค่นี้กินขี้นอนพอเกณฑ์เสร็จเรียบร้อยมีอีกออกมาอีกเยอะยิ่งกว่าเดิมอีกคลองเตยไม่ได้แออัดแค่คนนะครับหมาจรแม่งก็โคตรแออัดเหมือนกัน
เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย
สวัสดีครับผมโต๊ดคลองเตยครับพี่อยู่คลองเตยมากี่ปีแล้วเหรอครับผมอยู่มาตั้งแต่เกิดแล้วครับพี่ตอนนี้ก็อายุ25ปีแล้วครับเถื่อนพี่สาย dark ครับพี่คุยกันดีๆไม่ค่อยได้ ต้องตะโกนคุยกัน <laughs> dark แต่คนไหมหมาก็ dark พี่เดี๋ยวดูมันเดี๋ยวมันก็กัดกันนะครับตัดกันแล้วเนี่ย <laughs> เจอหมาจรมาตั้งแต่เกิดแล้วครับพี่แล้วเจอมาตลอดครับพี่เยอะขึ้นกว่าเดิมแล้วก็มีมากกว่าเดิมเพราะว่าหมาตัวหนึ่งมันคลอดทีอะพี่มันก็ 8-9 ตัวอย่างเงี้ยพี่2คอกอย่างเงี้ยพี่ก็18 2-3 เดือนก็มาคลอดอีกในคลองเตยนะพี่ทุกชุมชนเลยนะมีมากกว่า100ตัวพี่หมานะเฉพาะหมาจรเนี่ยนะไม่หมาเลี้ยงนะบ้านผมเอาต่ำๆไปเลย30พี่
หมาจรสร้างปัญหาอะไรให้เราบ้าง
ก็เรื่องกลิ่นตัวของหมาเตะจมูกครับก็เรื่องของขี้มันขี้ไม่เป็นที่เยี่ยวล่าอะไรเงี้ยสกปรกเต็มไปหมดแล้วเดินคือเหยียบระเบิดเหยียบเต็มไปหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เรื่องความแออัดเนี่ยส่งเสียงดังเวลานอนเงี้ยเวลาคนบ้าเดินเงี้ยก็เห่าฮู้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 ทีหลับๆอยู่ก็ต้องตื่น ก็จะมีบางคนผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าเขารักหมาพี่เขาจะเอาข้าวมาให้ทุกเย็นอะไรเงี้ยก็มีให้อยู่ตรงเนี้ยให้หมามันจะรวมกันอะไรเงี้ยพี่แค่วันละรอบคือมันไม่พออยู่แล้วพี่คนยังกินข้าว3เวลาเลยนะพี่โดยส่วนตัวผมแล้วนะพี่ผมก็ไม่ได้เป็นคนที่รักหมานะพี่แล้วก็ไม่ได้เกลียดครับสงสารมันมากกว่าเพราะเราเดินเจอมันทุกวันอะไรเงี้ยนอนแบบอดอยากๆอย่างเงี้ยพี่ถ้าเป็นไม่ได้ก็อยากให้มีหน่วยงานหรือว่าใครที่รักหมาจริงมันมานำมันไปอะไรเงี้ยไปช่วยเหลือให้มันอยู่อุดมสมบูรณ์อย่างเงี้ยพี่เดี๋ยวผมพาไปดูชีวิตจริงเลยดีกว่าชีวิตความเป็นอยู่ของหมาว่ามันอยู่กันแล้วจริงๆมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยพี่เดี๋ยวพาไปดูเลย ผมไม่ค่อยได้เดินซอยนี้มานานแล้วเหมือนกันไม่คิดว่าหมาจะเหลือน้อยขนาดนี้แล้วอะเพราะไม่รู้ว่าเขาเอาไปปล่อยอย่างเงี้ยมันมีคนรับจ้างเลยพี่รับจ้างเอาหมาไปทิ้งอะตัว100 200ใครสอบไปโยนวัดซอยนี้คือซอยห้ามเดินไม่ใช่ว่าขายใหญ่นะคือหมาเยอะคือเยอะมากเลยพี่เต็มซอยหมดเลยเนี่ยแต่ตอนนี้เหมือนว่ามันจะน้อยลงเพราะว่าได้ข่าวว่ามันจะมีผู้ใจบุญให้ยามกินยาตัวไหนก็ไม่รู้แม่งกินแล้วก็ตายอะนอกจากไม่มีคนชอบแล้วก็ยังไปฆ่ามันอีกคือบ่อยพี่ยาเบื่อน่าสงสารนะพี่จริงไหมยาย
จริงลูกแม่ยายเลี้ยงมา10 กว่าตัวมันเอายาเบื่อกินหมดเลยยายนะ เลี้ยงมันก็สงสารมัน
นี่จากใจคนรักหมายายเลี้ยงมากี่ปีแล้ว
โอ้ยหลายปีแล้ว
ก็ พี่เขาถามอะไรเลยไปเร็วคุยพี่เขาหน่อยดินี่อ่ะพี่คนให้ข้าวหมา เนี่ยพี่ เขาจะเป็นอย่างเงี้ยเขาจะให้ข้าววันกี่รอบนะเยาวา
รอบเดียวพอแล้วลุงไม่ไหวลุงทำคนเดียวตาย
รอ โอ้ยแล้วข้าวกินยัง
ป้ายังไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวค่อยกินเย็นพร้อมลุงให้อาหารหมาให้เรียบร้อยก่อน3 โลนะลูกหุงอ่ะแล้วก็ตับ2 โล
ตับ2 โลข้าว 3 โล
วันละ 200 ฝ่า
วันละ200 กว่ามาทั้งหมดกี่ปีแล้วอาหารเนี่ย
ก็เป็น10แล้วลูกที่บ้านมี8ที่นี่เต็มเลยเนี่ยตั้งแต่ปากกอกมาเนี่ยมาจุดสุดท้ายเนี่ยให้ทุกวันลูกไม่เคยขาดบางทีเจ็บป่วยก็ซื้อยามาแล้วก็มาหยอดมัน
ใช่เพราะว่า ที่คนเขาบอกว่าชอบวางยาเบื่อเนี่ยเห็นนะ
มีตรงบ้านยายพิษอ่ะกัด7 ตัว 8 ตัววางหมดเลย
วางหมดเลย
แต่มันเป็นตัวเล็กนะไม่น่าไปวางมันหรอกมันตัวเล็กอ่ะก็ดูอีจันดีเนี่ยโดนฟันมาเนี่ยจันดีเนี่ย
ใช่ใช่เมื่อวานมีหมาโดนฟันมาอยู่เวอะฟันแบบเนี่ยพี่หลังเนี่ยคือเวอะออกมาเลยอ่ะเห็นกระดูกเลยเวอะคนดูก็ดูเอาแล้วกันเนี่ยถ้ามีคนใจบุญอะไรเงี้ยเขามาขออย่างเงี้ย
เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย นี่ดิ ขอหมาเหรอ
ใช่ผมหมาจรอยากรับไปเลี้ยงเงี้ยหรือว่า
เอาไปดิเราไม่ใช่หมาเราแต่เราสงสารลูก
<laughs> สงสารใช่ไหม
ไม่ใช่แต่กลัวเขาเอาไปให้แค่เพราะว่าดูข่าวเขาบอกเอาหมาไปให้แค่
ไอ้เคแดก <laughs> ไปครับพอแย่ง
ใครยังมาดู
กันโซโล่หลังจากที่มันกินข้าวเสร็จนะพี่ชีวิตหมาแม่งก็มีอยู่แค่นี้กินขี้นอนมันก็ขี้ตัวขี้เต็มไปหมดพอกินเสร็จเรียบร้อยมีอีกออกมาอีกไม่มีลดนะมีแต่เพิ่มถ้าจะให้ลดก็คือมีคนวางยาอย่างเงี้ยมนุษย์เราเองอะทำให้มันน้อยลงเองโดยผิดวิธีหรือผิดพรบสัตว์ด้วยซ้ำ ก็คนที่เขาไม่ชอบอย่างเงี้ยพี่มันสร้างความเดือดร้อนให้กับบ้านเขาอะไรเงี้ยพี่ก็มีหลายรูทางไม่ใช่ว่าจะเป็นแบบแค่วางยามันไม่ได้มีแค่นี้พี่ คิดเห็นยังไงนะหมาเนี่ย
เห็นไงอ่ะมันเยอะไปอ่ะถ้าเกิดเปิดบ้านไว้นี่คือแบบว่าขึ้นบ้านเลยนะ
<laughs>
ขยะนี่คือแบบว่ารื้อกระจายเลย
เห็นโต๊ะไหมพี่นี่ทำให้คนนั่งนะตัวนี้คนไม่ได้นั่งนะ
หมานั่งหมานอน
หมานั่งหมานอน <laughs> พี่ก็ดูเดี๋ยวพี่ทั้งวันน่ะ24 ชั่วโมงมันก็จะวนเวียนอย่างเงี้ยไม่ได้นั่งแค่คนมันก็แออัดมากพอแล้วพี่มาเจอหมาอีกนี่ก็คือยิ่งกว่าเดิมอ่ะคูณ2อีกแล้วมันบางตัวมันก็ไม่ได้รับดูแลอย่างทั่วถึงอะพี่จะให้คนภายในชุมชนมาช่วยเหลือกันหรือมาช่วยกันดูแลอย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวอะพี่เขาก็มีภาระหรือหน้าที่ที่แตกต่างกันไปอะพี่บางทีทำงานมาบางทีข้าวยังไม่ได้กินเลยต้องมาหาข้าวให้หมาก่อนแล้วอะเขาสงสารมันเยอะเกินไปอะพี่มันต้องได้รับความช่วยเหลือหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาช่วยเข้ามาดูแลเข้ามาทำหมันเข้ามารับหรือว่ามีฟาร์มมีผู้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยใครอยากเลี้ยงหรือใครจะเอาไปเลี้ยงเงี้ยเรียนเชิญครับผม <laughs> มึงมีอะไรอยากจะบอกมนุษย์บ้างป่าวะเนี่ยพี่เขาจะปิดรายการแล้ว มันบอกว่าถ้ามันเลือกเกิดได้อะมันไม่อยากเกิดมาเป็นแบบนี้หรอกบอชีวิตเลือกเกิดไม่ได้ไงมึงดูชีวิตมันเดนอนแอ้งแล้งข้าวไม่มีให้กินตัวก็ด่างก็เป็นขี้เลื้อนอีกถ้ามีหน่วยงานไหนหรือว่าผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยมารับไปเลี้ยงดี หรือไม่ว่าก็ส่งกูไปอยู่ที่ดีเถอะมีข้าวให้กินมีที่ให้นอนไม่ต้องไปนอนบ้านคนอื่นเขาเนี่ย คลองเตยไม่ได้แออัดแค่คนนะครับหมาจรแม่งก็โคตรแออัดเหมือนกันฝากไว้คิด Nobody Story เรื่องเล่าจากหมาจรผมโต๊ดคลองเตยแล้วเจอกัน